สวัสดีตอนเช้าครับช่างหนึ่งเปิดร้านแล้วครับวันนี้ วันนี้ช่างหนึ่งหลังจากทำงานหน้าร้าน หน้าร้านแล้วหลาย ๆ วัน แต่ก็ยังมีงานงานอยู่นะ แต่ว่าขอเอ่อเคลียร์งานออนไลน์ก่อนตรงนี้มาจากไหนอ่ะ เอ้า อ๋อกางเกง อันนี้มาจากเมืองนนท์ <laughs> งงเลยครับ แล้วก็มี มีอันนี้จาก เป็นชุดข้าราชชุดขาวข้าราชการครับผม ตัวนี้ลูกค้าจากแม่สอดจังหวัดตากเป็นลูกค้าประจำครับ เข้ามาใช้บริการช่างหนึ่งบ่อยมากนะครับก็ช่วงหลังๆปุ๊บก็กางเกงที่แบบได้มาเนี่ยมันอยู่อยู่อิ่มตัวแล้วอะเออช่างหนึ่งแก้ไขไปให้เรียบร้อยหมดแล้วใส่ได้แบบรอทุก ๆ วันแล้วตอนนี้ก็ พอดีแกเป็นข้าราชการนะพี่พี่บ่าวแกส่งเสื้อข้าราชการแกบอกว่าอยากมีเอวเพราะว่าใส่แล้วมันดูทื่อๆยังไงไม่รู้อยากมีเอวก็ส่งมาให้ช่างหนึ่ง ขอดเอวให้ว่างั้นเถอะแล้วก็ตัดความยาวขึ้นครับช่างหนึ่งก็กำลังจะลงมือทำนะ อืมทำทำได้ทำได้ทำได้ทุกอย่างอะต้องคุยคุยกันก่อนแต่ตอนนี้คุยงานค้างไว้อยู่เพื่อนๆคุยงานค้างไว้อยู่ว่าความยาวที่ช่างหนึ่งมาดูเวลาของมาถึงเนี่ยช่างหนึ่งก็จะมาดูหน้างานอีกทีว่าประเมินจากเหมือนลำตัวมันกว้างเท่าไหร่จริง ๆ ยาวเท่าไหร่จริงๆอะไรเงี้ยก็จะคุยกับลูกค้าอีกทีนึงเพื่อ confirm งานเนาะแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวแกะอีกตัวหนึ่งก่อนอันนี้ของ ของน้องไนท์โอเค แล้วมีอีกเจ้าหนึ่งยังมาไม่ถึงเหมือนเนี่ย เสื้อที่แกตัดความยาวไปครับเจ้าหนึ่ง ก็ช่างหนึ่งก็ทำงานออนไลน์ทั่วประเทศครับผมก็คือ สามารถส่งมาใช้บริการได้แล้วก็คุยงานกันได้ เรื่องคุยงานไม่มีปัญหาครับช่างหนึ่งหาหาวิธีการคุยงานให้กับลูกค้าได้หมดแล้วว่าจะต้องดำเนินการยังไงอะไรยังไงครับผม เมื่อวานก็มีคิวกรุงเทพนะเป็นผู้หญิงนะเอออยากแก้ทรงเอี๊ยมนะ อยากแก้ทรงเอี๊ยมแล้วก็จะส่งมาให้ช่างหนึ่งช่างหนึ่งบอกว่าค่าเอี๊ยมน่ะคือขั้นแรกกับเบื้องต้นน่ะมันจะต้อง ใส่ชุดนั้นน่ะนะต้องถ่ายรูปหน้าตรง อ่าสัตว์ เออเขาเรียกถ่ายอะไรอะจุดที่ช่างหนึ่งต้องการอะว่าต้องการแก้ไขหรือว่าจุดที่มีปัญหาแหละแล้วช่างหนึ่งก็จะบอกว่าให้ทำยังไงให้ถ่ายยังไงให้จับยังไงอย่างเงี้ย อ่าอันนี้เจ้าของน้องไนท์มาแก้ทรงแก้ทรงใหม่ สมมติว่าเออเหมือนกางเกงตัวนึงเนี่ย ถ้ามันขึ้นตัวคน body ตัวคนเนี่ยช่างหนึ่งก็จะแนะนำให้ลูกค้าใช้นิ้วโป้งเลยจับส่วนเกินเนี่ยสมมติว่าเอวเอวเนี่ยจับตึงแล้ว สมมติว่าจับตึงแล้วเนี่ยอันนี้ช่างหนึ่งก็จะประเมินได้คือสองนิ้วจาก body ลูกค้าถ้าเกิดช่างหนึ่งทำงานแบบนี้กับลูกค้าทุกคน ลูกค้าก็ต้องใส่พอดีเฉพาะตัวลูกค้าทุกคน บางทีลูกค้าก็จะพูดบอกว่าอะไรนะ เขาใส่ไซส์นี้อะ แล้วเขาก็ต้องเป็นเอ่อจะลดลงไซส์หนึ่งอ่ะมันมันถ้าเกิดในความรู้สึกของช่างหนึ่งว่ามันมันไม่ใช่มันต้องต้องเอา body ลูกค้าเป็นหลัก ไม่ใช่ว่าเอาไซส์ของบริษัทนั้นเป็นหลัก ไซส์ของแต่ละบริษัทมันจะมีปัญหา มันจะไม่เท่ากันสักสักบริษัทเลยซึ่งว่าสามสี่จะไอ้ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้กับสามสามสี่กับอีกแบรนด์หนึ่งเนี้ยพอมาทาบกันจริงๆมันไม่เท่ากันจริงๆไม่รู้มันจะมี pattern อะไรของของเขานะท่านก็เลยทำงานตาม body ลูกค้ามากกว่าครับอ่าอันนี้เดี๋ยวก็ลุย อันนี้ลูกค้าจากเมืองนนท์นะ อืมเดี๋ยวแก้ไขให้ครับ โอเครอคุยงานอันนี้ <coughs> ค่อยคุยงาน confirm อีกทีหนึ่งอันนี้น้องไนท์พัฒนารามน้องไนท์พัฒนารามส่งมาอีกแล้วครับท่าน ขอบคุณครับที่มาใช้บริการ น้องไนท์พัฒนารามก็เมื่อเอ่อตอนนี้เขาไปทางด้านสายมูเนาะ เอ่อเป็นเซียนพระไปแล้วเก่งมาก เฮงๆลูก นะโอเคครับผมช่างหนึ่ง ลุยงานก่อน อันนี้ช่างหนึ่งให้ดูงานที่เสร็จเรียบร้อยรอลูกค้ามารับก็เพิ่งเข้าอันนี้สิบแปดตัวแล้วหนึ่งถุงงานก็เข้ามาเรื่อยๆเพื่อนๆบรรยากาศสุราษฎร์ธานีวันนี้วันที่เจ็ดเนาะ แดดแจ่มดี ปีใหม่เฮงๆปังๆทุกคนนะครับ